ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่ช่อง LSMBET369 กันด้วยนะครับวันนี้อยู่ที่เกม แคช ร๊อกเก็ต นะครับผมเป็นเกมเดิมพันนะคืออ่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นก่อนนะครับผมก็เกมนี้นะครับผมคือจะมันจะเป็นเกมจรวดนะครับผมให้เราเดิมพันนะครับผมว่าจรวดเนี่ยจะแตกตอนไหนนะครับผมโอเคพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพนะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นให้ดูกันนะครับผม โอ้ตอนนี้ห้องหนึ่งมีคนเล่นอยู่สี่คนด้วยไป ก็วิธีการเล่นนะครับผมเนี่ยตรงนี้ผมก็จะเป็น bet ในการเลือกของเรานะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมปล่อยผ่านไปก่อนนะผมอธิบายแล้วผมก็ตรงนี้จะเป็น bet นะครับผมในการเลือกส่วนวิธีการแทงนะครับผมคือเราจะต้องเลือกจุดนะครับผมที่มันจะปล่อยตัวนะ อ่าเมื่อกี้ก็จะมีหนึ่งคูณหนึ่งคูณสองคูณสามถูกไหมอันนี้ก็คือคูณที่มันบอกนะครับผมคือระยะทางที่มันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ โอเครอบนี้ผมมันแตกที่ หนึ่งจุดสอง นะครับผม อ่าวิธีการเล่นนะครับผมมีตรงนี้จะมีตั้งแต่คูณหนึ่งถึงหนึ่งตั้งแต่หนึ่งนะครับผมจนถึงสามนะตรงนี้ก็สามถึงห้านะครับผม ซึ่งก็คือระยะความสูงนะครับวิธีการเล่นก็คือให้เรากดเลือกนะครับผมอันนี้สมมุตินะรอบที่แล้วเราแตกที่ หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมวันนี้ผมว่าน่าจะเป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับผมก็จะลงที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับซึ่งสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งนะครับผมก็สามารถเลือกได้อีกนะอันนี้ผมเลือก หนึ่งจุดเจ็ด เผื่อไว้ก่อนนะครับ โอเครอบนี้รอบนี้อย่าเกิน หนึ่งจุดห้า นั่นไงเกินไปแล้วเอ้ยได้อยู่ครับผม ได้ไหมอุ้ย หนึ่งจุดหก ครับผมโอเคถือว่าไม่เกิน หนึ่งจุดเจ็ด ก็ถือว่าเราได้ตังมานะครับผม เป็นไงครับเล่นง่ายมากเลยใช่ไหมผมมองว่าเกมนี้ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะครับผม แต่คือถ้าไม่เกินเนี่ยไม่ใช่แบบว่าเราแทงสูงๆเป็นสามอะไรอย่างนี้นะครับผมมันไม่ให้เรานะเราจะต้องแทงให้แบบ ไม่เกินหนึ่งขั้นนะครับผมถึงจะได้นะ รอบนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นระดับที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผมน่าจะได้อยู่โอเคอันนี้ผมแทงสามโชว์ไว้ก่อนนะครับผมว่ามันไม่ได้นะครับผม โอเคอุ๊ยเดี๋ยวรอบนี้แตกตั้งแต่ยังไม่ขึ้นเลยเหรอโอ้โห ถือว่าต้องใช้การคำนวณระดับหนึ่งเลยนะใครที่ชอบเกมแนวประมาณนี้ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผม ที่ค่าย King Marker นะครับต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินก็ผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ
ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินอาค่ายนี้ผม Space Gaming นะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ